อ๋อสปารดีเนาะยินดีต้อนรับช่อง YouTube อกอร์โฟร n ชแนหรือว่าหมอโฟเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก,กดติดตามสำคัญเนาะเพื่อแจแ้งเตือนคลิปใหม่ๆออกมาอย่าลืมหมอโฟเป็นมูอของพวกเราทุกคนเนาะวันะนี้หมอโฟก็จะมาเล่าเรื่องภัยเภัยเงียบกระจายมาายไม่อยังติดต๊อกติดต๊ออ่ะต้องขึ้นไลา์เสียเวลาเนาะโรคความดันเลือดสูงหรือว่าตั้งซุงนะ่มอ่นะอันตรายหลายเนาะอันตรายนอะไรนะมาเบิร์กความดันสูงเลือดสูงไม่อยังตังซุ่งไม่อยัง ยยเอ็พันาสมำเสมอชนิดหนึ่งซึ่งมันเกิดมาจากการสูบของร่างกายมาจากการตัวอย่างอายุสูงไปแล้วมันก็ร่างกายก็เริ่มเสื่อมลงสอมากับเรื่องการข่าการใส่ใจดูแลมาแต่ต้น,นการบอกกําลังกายสม่ำเสมอการบริหารการกินอาหารบคุครลมามูหรือกินอาหารที่เสี่ยงต่อสุขภาพที่พาไปให้อ่า เป็นโรคคมดันนะดังนั้นแล้วก็คือคาวัคคามาได้ยังไงของคมดันก็คือมันมีคารอยู่สองแบบเน,นบื่องกิคมดันเบอง,งเทิงและคมดันเบึงลุ่มคมดันบองเทิงได้มาจากนณะที่หัวใจันบีบตัวบีบปากเนาะเลือดมันพุ่งออกไปรอเลี้ยงผักสวนทางกายคือเลือดมันไปตันใส่ผนังหลอดเลือดนั้นนั่นแหละคือเครื่องจะผลิตมาจับเอาตอนเลือดไปตามผนังหลอดเลือดคิดไร ความแรงสูงสุดนะแล้วความดันล้มลุ่มได้มาจากขนาดที่หัวใจมายคายตัวเลือดไหลสูงหัวใจคายตัวเนาะก็เอาตอนเลือดกลับเข้ามาก็คือตอนลดเลือดมันนิ่งเนาะบบดนี้อ่ขั้นของความดันเลือดสูงนะเอาขั้นไปสำหรับขั้นมันนี่มีมีหลายสถาบันอ่คุณควเนาะว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรปหรือเออรบญี่ปุ่นเนะาะก็คืออ่าก็มีการศึกษาแล้วก็มีการอัปเดตแต่ละปีแต่ละปีเนาะถ้าก็เดี๋ยวจะมาว่าตัวอย่างของอเมริกาก็าคือไม่ได้อเมริกาก็เขาอ่าเอาขั้นค่าของร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบเก้าสำหรับเบื้องเทินเนาะอ่าเบิร์กลนะุ่มเลมันแะปดสิบห้าแปดสิบเก้าเออานะเป็นความดันเลือดสูงขั้นหนึ่งเนาะนะแต่ละ การศรรึกษาของญี่ปุ่นเอเพิ่นเอนวมาเป็นเกียรสูงนะดังนั้นก็มันก็ขึ้นกับบุคคลบางคนก็มีอาการบางคนก็มีอาการสินะวันนี้สาเหตุของความดันเลือดสูงไหนอย่างโอ้ก็สสมารถแบ่งออกได้2แบบก็คือมันมีสาเหตุที่ชัดเจนบบสมารรว่ามีสาเหตุที่ชัดเจนแต่สนันนฐารณ์เป็นสองอย่างคือเนื่งองมาจากกรรมพันธุ์ มาจากอาหารการกินเ<ม>นาะมาจากการอ่านั่นแหละก็คือการบริสุทธิ์ใจสุขภาพเนาะและ้วก็เนียนๆนางกับห่าแล้วก็มามากวดแล้วจิ้งเจอเน,ะอนาะสองกับมาจากการสุดโ้วมของร่างกายก็คือการมีสุขมีโรคประจําตัวแหละเนาะก็คือเป็นอ่ขาขคลังเสียบว่เป็นหัวใจบ่เนาะ เป็นบาหวานบ่สิ acak? อ่านันคือเชัดเจนถ้ามีฮูสาเหตุชัดเจนก็นสามารถปวดได้เนาะบนนัดนี้อาการของมันเด้อ๋ออาการนี่กแบ่งออกเป็น2 2กลุ่มะนะเนาะกลุ่มอาการที่มันมีความเสี่ยงไปสู่การสุขสวนของร่างกายนี่คือหลักๆก็คือเสียงตัวอ,อย่างหัวใจเป็น เพราะว่าหัวใจล้มเหลวเนะวาะก็คือส่องมากับเส้นเลือดเนาะเจอได้เส้นเลือดมีแตกง่ายเนาะเพราะมันบีบแหงหลายเลือดไปแหงหลามกับเห็นใ้ผนังหลอดเลือดมันจี้คาบกว่าสิเนาะสามารถกับเห็นใ้มัากลังสุดโ่มได้ไหวเนาะจัดโอเควันนี้อาการที่พบ ชัดเจนได้ว่าแสดงให้เห็นว่าเออมันเจ็บปวดรู้สึกไ่บสบายก็คือมึนหัวปวดหัวหนอนบางคนก็เป็นวินปวดห้างสิอันนั้นมันอาการที่แสดงออกมาหลังจากว่าเออเป็นความดันสูงแล้วตรงนั้นนะเนาะโอเควันนี้การรักษาเออการรักษาของความดันเลือดสูงแบแบ่งสองแบบหนึ่งักษาด้วยกันกินยา และ2องักษาโดยการบกินยาการทักษาโดยการบอกินยาก็คือมันจะอยู่ในเกณฑ์เลยว่าถ้าเป็นระดับเกณฑ์ครบสูงขั้นขั้นนึงนี้เนาะก็สามารถมา f o l l o w ัพกับท่านหมอได้เนาะฟลลกับท่านหมอก็ปฏิบัติหนึ่งการอยู่การกินการพักผ่อนเนาะการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนาะเหตุไปเรื่อยติดตามต้องไปติดตามเนาะถ้าบอกตงนั้นนี่ เฮดบ่ได้ต้องได้กินยาถ้าได้กินยาต้องได้กินตลอดชีวิตมันก็มีความเสียจุดเสียเยอะมากเสียเงินยาวนานเนาะเสียสุขภาพเพราะว่ากินยาก็ต้องมีการสุดทูมของร่างกายมีผลข้างเขียงหมดตัวยาเนาะอ่าเจี๋ในเอ่อเสียเวลาหยยุ่งยากผู้อื่นสิเนาะดังนั้นแล้ววันนี้การวัดการวัดของความดันเนาะก็คือตามรูปภาพนี้เนาะ นั่งให้หลังตรงหลังซื้อเนาะวางแขนให้อันซื่อกับหัวใจนี้เนาะแล้วกับบ่มีความดันบ่คมีความเครียดเนานะโอเคหรือว่าตื่นเศร้ามากับนั่งห้าน,นาที่ก,ก่อนห้านาทีแล้วก็วัดเนาะหรือว่าแรงพักก่อนห้านาทีก่อนสินอนวัดแต่ละมือวัดสองข้างข้างไหนสูงอ่าข้างนั้นเป็นเกณฑ์หนละักเนาะโอเควันนี้กั หวังว่าทุกคนกับสิหักษาสุภาพเพิ่มขึ้นเนาะพยาอาความดันมาจากตัวเหาหักตัวเหาเอกกอนก่อนจะไปหาแพทย์ทาหมอเพื่อดูแลนะเนาะดังนั้นถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเสียใจตาหลังทั้งที่เหาสามารถควบคุมและบริหารได้โอเคเนาะโอเคบายบาย